สวัสดีค่ะ พบกับเยลอีกแล้วนะ วันนี้เยลจะมารีวิวถุงมือไฮเคมสำหรับตัวนี้นะคะคือถุงมือไฮเคมเป็นถุงมือยางไนไตรนะคะ จุดเด่นจุดแรกเลยก็คือสามารถใช้กับงานน้ำมันได้ เหมาะกับงานช่าง งานที่มีน้ำมัน เราสามารถเอามือสัมผัสน้ำมันได้แบบนี้ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะซึมผ่านเข้าไปในถุงมือได้เลยค่ะ มีความเหนียวและความยืดหยุ่นได้ดี ส่วนความหนาเลือกได้จากความต้องการเลยนะคะ เดี๋ยวจะยกตัวอย่างก็คือทินเนอร์ ในกระบะนี้นะคะจะเป็นทินเนอร์ทั้งหมด เราสามารถสัมผัสลงไปในน้ำทำความสะอาดชิ้นงานแบบนี้ได้เลย สามารถทนได้ไม่มีความพองหรือการเปื่อยเลย แล้วต่อไปเรามาดูเลยนะคะว่ามันจะซึมผ่านเข้าไปสัมผัสมือของเราหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะถอดถุงมือให้ดูเลยค่ะ นี่ดูเลย ไม่มีสารเคมีถึงเนื้อของมือเราเด็ดขาดเลยนะคะ ส่วนตัวถุงมือจะไม่มีการเปื่อยยุ่ย ถุงมือไฮเคมนะคะ จะมีทั้งหมดไซส์ S M L และ XL นะคะ เพื่อนๆสนใจก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของ